ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ มีการคาดการณ์ว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยจะมีผู้สูงวัยกว่า สิบสาม ล้านคนนะครับ หลายหน่วยงานจึงพยายามที่จะขับเคลื่อนแนวคิดอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design การออกแบบที่เป็นสากลเป็นธรรมและเป็นมิตรกับคนทั้งมวลครับ องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น กำหนดว่าประเทศใดมีประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเกินร้อยละสิบของประชากรทั้งประเทศ ถือว่าประเทศนั้นได้ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society นะครับ และถ้าเพิ่มเป็นร้อยละยี่สิบ จะเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ครับ ขณะเดียวกันจากสถิติพบว่าปัจจุบันไทยมีผู้พิการมากกว่า หนึ่งล้านหกแสนคน ซึ่งเป็นผู้พิการที่เป็นผู้สูงอายุหรือ หกสิบ ปีขึ้นไปถึงร้อยละสี่สิบเก้า และเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายมากที่สุด คือประมาณร้อยละสี่สิบแปด นะครับ ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลให้เกิดการผลักดันแนวคิดอารยสถาปัตย์ในวงกว้าง ซึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีการจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ที่ใหญ่ที่สุดในไทยและอาเซียน เพื่อนำเสนอเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ออกแบบเพื่อรองรับการให้บริการผู้สูงอายุและผู้พิการ เน้นการให้บริการสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมและเท่าเทียมนะครับ และหนึ่งในโซนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือโซนเทคโนโลยียานยนต์ Friendly Design ที่ออกแบบให้ที่นั่งผู้โดยสารสามารถปรับเปลี่ยนเคลื่อนที่รองรับการขึ้นลงของผู้พิการผู้สูงอายุ ซึ่งจากรถต้นแบบคันนี้แหละครับ คาดว่าจะได้ปรับปรุงพร้อมกับออกสู่ตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ โดยมาปรับแต่งดีไซน์เพื่อ support สำหรับคนที่เคยยก ผู้สูงอายุออกมาจากรถ เนื่องจากจะอาจจะมีความทุลักทุเลนิดนึง แต่ว่าตัวนี้จะมาตอบโจทย์เนื่องจาก ฟังก์ชันการใช้เบาะเนี่ยมันสามารถหมุนออกมาเพื่อรับ รับได้แล้วก็มีปุ่มเพื่อใช้ในการปรับองศาเบาะ แล้วก็สามารถพยุง คนชราหรือคนพิการเนี่ยขึ้นเบาะโดยที่เราไม่ต้องออกแรงยกอะครับ
แม้ว่าไทยจะพยายามพัฒนาสวัสดิการและโครงสร้างพื้นฐาน แต่ก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่รอความช่วยเหลือและสวัสดิการขั้นพื้นฐานอยู่ ทำให้นายทศพรพันธ์ยอดหงส์ขอเป็นพลังเล็กๆที่หยิบยื่นโอกาสให้กับผู้ยากไร้และศพไร้ญาติ โดยเริ่มต้นแบ่งปันจากตัวเองเพียงคนเดียว วันนี้ได้กลายเป็นชมรมที่พร้อมส่งต่อพลังเล็กๆนี้ ให้กับผู้ยากไร้ในจังหวัดน่าน ติดตามในรายงานชุดพลังความดีกับปตท.ครับ
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กมาแล้วฮะคุณพ่อผมคุณแม่ผมสอนให้ผมบอกว่าถ้าเจอพวกผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาสอะไรเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยช่วยเหลือเขาเถอะครับผมก็เลยว่าเออถ้าเห็นอะไรที่แบบมันลำบากอะไรเงี้ยผมก็ชอบไปช่วยเหลือเขา ครั้งแรกเลยฮะที่ผมเริ่มเริ่มมาก็คือว่าผมไปสำรวจงานท่านนายกเทศมนตรีมอบหมายให้ผมไปสำรวจงานที่ป่าสุสาน ผมก็ได้ไปเห็นว่าเขาทำการเผาศพเด็กไร้เด็กไร้ญาติเป็นจำนวน เจ็ดศพเขาเริ่มขนศพมาจากโรงพยาบาลเริ่มขนมาแล้วก็เอามาที่สุสาน ผมก็เลยรวมกลุ่มกับเพื่อนผมตอนแรกก็ทำกันสองคนรวมกลุ่มกันสองคนว่าเราน่าจะร่วมกันก็รวมกันได้ได้ได้สามพันก็เลยไปนิมนต์พระมาได้สี่รูปเราไปงานศพของเขาทุกครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรา เราไปเป็นเหมือนญาติของเขาเราไปเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เขา ทุกวันนี้ผมทำมาอยู่ สิบเอ็ดเดือนเกือบจะปีแล้วครับผมทำมาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบศพแล้วครับ ผมก็ช่วยมันอาจจะได้เป็นเงินบ่บ่บ่นักใจ คือข้างหนึ่งหมู่ผมก็ช่วยกันได้ประมาณข้างละสองสามพัน ที่ผมช่วยช่วยเนี่ยผมได้หันวันเนี่ยที่มาช่วยย้ายปุ๊บย้ายเที่ยงสบายใจย้ายเที่ยงยิ้มให้ผมหัน เนี่ยกำเนี่ยผมรู้สึกซึ้งใจแล้วรู้สึกแบบ มันเป็นนอนรับฝันดีเลยยาย สมาชิกของเราเริ่มจากสองคนคือผมกับเพื่อนสองคนนะครับ แต่ณวันนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าท่านสมาชิกแต่ละท่านไม่ค่อยรู้จักกันนะครับเพราะว่าอย่างผมเป็นงานประจำผมก็เป็นวิศวกรโยธาอยู่เทศบาล เมืองน่านนะครับผมจะใช้เวลาตอนเย็นกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ต่างๆที่เขาแจ้งเข้ามาจากสมาชิกนะครับผมก็ผมก็ช่วยไปเรื่อยๆครับช่วยแบบไม่ได้คิดอะไรฮะคือผมไม่ได้สนใจใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่คือผมผมผมทำเพราะ ทำแล้วผมรู้สึกสบายใจผมเห็นรอยยิ้มของของพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนความยากไร้เขายิ้มเขา คืนนี้ผมกลับไปบ้านผมก็นอนหลับฝันดีตลอดทุกครั้งนะครับ
นายทศพรพันธ์ยังบอกอีกนะครับว่าการแบ่งปันไม่จำเป็นต้องลงแรงเพียงอย่างเดียว ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับบางคนอาจจะอยากช่วยแต่ไม่มีเวลาแต่ก็เลือกที่จะบริจาคเป็นทุนทรัพย์เพราะว่าการแบ่งปันไม่มีคำจำกัดความว่าต้องทำอะไรเพียงแต่เราเริ่มต้นที่จะทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนแต่ก็มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับเพราะนี่ได้กลายเป็นพลังความดีเริ่มที่ตัวเราครับ